เอา พี่
ได้ที่อันเนี้ย
เฮ้ย
อันนี้คือได้ที่
เอาจริงๆตอนนี้หนูรู้สึกเหมือนอยู่ที่สนามมวยลุมพินียังไงก็ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้ำโปะมัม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 กูดบอยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ยังเต่งยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยจังหน้ายังอมวย
ยังไง
ผิวขาวเสียด้วย นะ ยังย้อนตาแปะโอ
เดี๋ยวนะคะ
แหมคุณณวัฒน์อิสระไกรศรี
หนูถามจริงนะพรุ่งนี้มีงานกันไหมคะ
กูเนี่ยมี
น่าจะได้นอนที่หอกันวันนี้
เอางี้เอางี้เอางี้ โห เราอย่าทำเป็นเมาแบบนี้ไม่เอา
ใครเมา
ชาวเน็ตเขาจะว่าเรา แน่เดี๋ยวก็โดนว่าอีก